สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ahbout Channel นะวันนี้มาร้านชาบูเปิดใหม่ ที่บุญถาวรนะครับบุญถาวรวิลเลจตรงบางพีนะเลยเมกะบางนามานิดหนึ่งนะครับชื่อร้าน masaru shabu sushi buffet เคยได้ยินแต่ชื่อเสียงนะเขาเพิ่งมาเปิดสาขานะวันนี้มาวันแรกเลยเขาเพิ่งมาเปิดแถวบางนาก็เลย มาลองกินเลยนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe ด้วยพร้อมแล้วไป โอเคมาดูเมนูกันนะครับนะร้าน masaru shabu sushi buffet โอ้เขามี ให้เลือกหลายคอร์สมากนะมีประมาณ4คอร์สเลยนะวันนี้ลองกินตัว เพทริกไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะตัวคอร์สเนี้ยนะ 1,320เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยนะอันนี้เขาจะมีเนื้อวากิวนะชุดแพงสุด นะข้ามไปเลยกินอันนี้ นี่ตัวนี้ ก็หลากหลายมาก เขาก็จะให้ตัวนี้มาติดเนี่ย ยาวมากเลย น้ำซุป เขาก็จะมี4น้ำนะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้น้ำจิ้มคอนเสิร์ตค่ะ
อ๋อโอเคน้ำซุปเขาก็มี4แบบนะแต่นี้สั่งเป็น ใสกับหม่าล่ามาเขามีดำด้วยอีกอันหนึ่งน่าจะต้มยำนะถ้าจำไม่ผิด นะครับ นี่ก็เป็นบาร์น้ำนะนั่งใกล้บาร์น้ำพอดีไม่ต้องเดินแล้วก็ ผักกับของอื่นๆที่มีให้เลือกตักอีกอันนี้ชุด ซาซิมิเซตนะครับก็มีหอยมีแซลมอน มีฮามาจิมีกุ้งแล้วก็มีกุระ นะฮามาจิก็ชมพูสวยงาม นะครับอันนี้เป็น เนื้อสะโพกวากิว อันนี้ก็เป็นเนื้อนะครับมันส่วนอะไรไม่รู้นะพนักงานไม่ได้บอกนะเดี๋ยวค่อยชิมไป นะครับ กินได้2 ชั่วโมง นะหมด บ่ายโมงครึ่ง
สั่งได้ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ เหรอสั่งได้ชั่วโมงครึ่งกินได้ต่ออีกครึ่งชั่วโมง นะครับ นี่ก็ซูชิหน้าต่างๆก็ดูน่ากินมาก ไปชิมกัน โอเคมันปูนี่มันปูอันนี้สันคอวากิวออสเตรเลีย นี่เป่าเฮอ เทมปุระ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะเมนู พิเศษ ฉลองสาขาเปิดใหม่ มีวัฟเฟิลด้วย2ชิ้น โฮตาเตะ
โทษนะคะคือขอ
อร่อย แซลมอน นี่ฮามาจิชมพูสวยงาม
วาซาบิ
กุ้งหวาน สดดี นี่ซูชิฮามาจิทัฟเฟิล อร่อยอร่อยหอมทัฟเฟิลด้วย ดี มันปู ดีดีเข้มข้นดีอร่อย ลองเนื้อบ้าง นี่สันคอวากิว นุ่มนุ่ม อันนี้น่าจะเป็นสันคอ US ก็เคี้ยวๆนิดนึง นะแต่รสชาติเข้มข้นถ้าเป็นสันคอวากิวก็จะนุ่มละลาย นี่สะโพก วากิว ตัวสะโพกก็จะเด้งๆหนึบๆนะครับนะก็ texture คนละแบบเลยทั้ง3ตัว อร่อยดี ดีทั้ง3ตัว ลองชิมหม่าล่าดูบ้าง กินกับน้ำจิ้มดูบ้างนะน้ำซุปหม่าล่าเขาก็ เด็ดนะค่อนข้างเด็ดเข้มข้นดีนะเลยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มงานะเขาก็มีน้ำจิ้มให้เลือกหลายแบบสุกี้พอนสึงาซีฟู้ด
เด็ดมากเรากล้าเคลมได้เลยว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านซุปหม่าล่าของร้านชาบู
อร่อย
มากกว่า100 ล้าน
ปีเหรอ
ฮะ100 ล้านเอ้ยไม่ใช่ 100 ล้าน
เออ อ๋อ100 ล้าน กินไปกี่ร้านแล้วจริง
178
โอ้ยน้ำจิ้มงาเขาอร่อยนะเดี๋ยวเอาซีฟู้ดมาลองชิมดีกว่า
มีซีฟู้ดด้วยเหรอ
นะมาล่าเด็ดมากทั้งหอมทั้งเข้มข้นใครที่เป็น
ชา
มาล่า lover แนะนำ เตะสาหร่ายในเขา recommend มีกระเทียมโรยด้วยก็ออกเค็มๆนิดนึง เขาคือซาซิมิด้วยนะ ก็หนึบๆดี อันนี้หอยเป๋าฮื้อนะ รสชาติมันก็เหมือนแบบ เหมือนปลาทาโร่เลยอะนะ จริงๆนะถ้านึกว่ารสชาติยังไงมันก็เหมือนแบบปลาทาโร่อะหนึบๆอะปลาเส้นฟิชโชอะไรเงี้ย อ่ะจริงๆนี่แซลมอนท็อปฟัวกรา กุ้งเทมปุระ ทอดสด ดีดี นี่โอตาเตะทัฟเฟิล ข้างบนก็หอมดี ยำปลาดิบรวม เสิร์ฟมาแบบ อิซากายะจานเล็กๆนี่หอยนางรมนะครับ ราดพอนสึเหรอ
เป็นชื่อเมนูหอยนางรมพอนสึ
อ๋อหอยนางรมพอนสึโอเคพอผมไม่กินนะให้แฟน
หรือยูสุก็ไม่รู้จำไม่ได้
ยู ไม่พอนสึก็ยูสุนี่แหละสักอย่างให้แฟนผมกินนะก็ดูน่ากินอยู่นะ ไปบอก เซียนหอยบอกว่าดี นี่ซูชิกุ้งแม่น้ำกับเอ็นกาวะไซเกียวลนไฟไม่รู้ไซเกียวคืออะไร
ก็หาไดเกียวเลย
ไม่ได้ดิไซเกียวมันเครื่อง แซลมอนดองนะเข้ามา3ชิ้น แล้วก็ นี่ยำปลาดิบนะน้ำแซ่บมากนะยำแซ่บอร่อยมากหอยนางรมคือดีมากนะกินไปแล้ว นะก็ใครเป็นสายหอยนางรมก็กินได้ อันนี้หอยนะเป็นหอยเชออีกแบบหนึ่งนะไม่ใช่โอตาเตะ เป็นอะไรไม่รู้ชื่อยูเดะโอตาเตะ โอเคครับแต่ว่าซอสมันหวานไปหน่อย ถ้าไม่มีซอสหวานน่าจะดี มีเอ็นกาวะ
ขอกินได้ไหม
เอ็นกาวะใส่เกี๊ยวลนไฟซอสข้างบนก็จะ เค็มๆหวานๆนะ แซลมอนดอง
อ๋อออเดอร์ลูกค้าได้ครบ
แซลมอนดองก็จะออกหวานๆนิดนึงนะครับก็ลองจิ้มกับซีฟู้ดดิ นี่ได้จิ้มซีฟู้ดมาแล้ว ก็โอเคนะแต่ผมว่ายำอ่ะมันแซ่บกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกนะ
ไม่หวาน
ยำมันแซ่บจริง เป็นโอตาเตะอีกแบบหนึ่ง จะมี กลีบๆข้างบนด้วย
เรียกรีบปะ
ครีบอร่อย ปลาเก๋าชิ้นใหญ่มากลืมน้องไป โอ้ อร่อย ชิ้นแรกก็โอเคครับ นี่ของหวานนะครับเมนูเครปเย็น นะต้องสั่งก่อน25นาทีแล้วก็มีไอติมด้วย เป็นราสเบอร์รี่ น่ากินมาก อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เป็น เมนูของหวาน special นะประจำเดือน ไอที่ข้าวเหนียวแล้วก็มะม่วง อันนี้ไอติมมัทฉะนะครับเขามีให้สั่งเป็นลูกๆได้ด้วยนะที่แบบที่ไม่ใช่เป็นขนมหวานแบบอลังการอลังการนะไอติมเดียวๆก็มีให้สั่ง นะมี 4-5 รสอยู่นะ อันนี้ก็เป็นพวกเยลลี่แล้วก็พานาคอตต้านะเขาจะมีตู้ให้หยิบตู้นั้นก็มีผลไม้แล้วก็มีฟองดูด้วย ก็ไปเลือกหยิบได้ตามสบายเลยครับผม ขนมหวานหน้าตาดูดีมาก โอ้ วิปครีม ในเคปก็มีสอดไส้วิปครีมด้วย ไอติมกะทิ ข้าวเหนียวใบเตย มีรอยมะพร้าวคั่วด้วย เด็
อันนี้เป็นวานิลานะครับ ไอติมเขาก็อร่อยดีนะ บอกเป็น homemade มีแบบเป็นฝักๆมีเป็นเมล็ด วานิลาให้เห็นเลยนะครับ หอมดี
ตอนแรกชาเขียวเนี่ยผมคิดว่าเฉยๆนะแต่ว่ามันอร่อยนะ มันแบบติดขมปลายๆด้วยนะไม่หวานมาก นะอร่อยจริงผสมเลย โอเคจบไปแล้วสำหรับ EP นี้นะครับร้านมาซารุบุฟเฟ่นะก็ถือว่าดีงามนะครับอร่อยคุณภาพทุกอย่างนะขนมหวานเนื้อซูชิซาซิมินะก็ลองมากินกันได้นะอีกตัวเลือกหนึ่งของชาวบางนานะบางนา เลยมาบางพีหน่อยนะครับ ถือว่ามีตัวเลือกร้านชาบูให้ชาวบางนาได้เลือกกินเยอะขึ้นนะครับก็ท่านใดสนใจก็แวะมาลองได้ที่บุญถาวรวิลเลจ นะเขา renovate ใหม่นะมีร้านอื่นเยอะแยะเลยนะผมก็เพิ่งเคยเข้ามาเนี่ยนะเพราะว่าเข้ามากินชาบูเนี่ยปกติก็ขับผ่านตลอดนะครับผมโอเคก่อนไปก็ฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe ด้วยวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย